รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ใครบอกคุณเก้าเราจะเล่าให้สิบใครบอกคุณเก้าเราจะเล่าให้สิบ รู้รอบตัว รู้เรื่องราว ให้รู้ทันข่าว บอกเก้าเล่าสิบ เรื่องบันเทิง เรื่องการเรื่องงาน เรื่องเรื่องชาวบ้าน บอกเก้าเล่าสิบ ใครบอกคุณเก้าเราจะเล่าให้สิบใครบอกคุณเก้าเราจะเล่าให้สิบ ใครบอกคุณเก้าเราจะเล่าให้สิบใครบอกคุณเก้าเราจะเล่าให้สิบรู้รอบตัว
เปิดประเด็นบอกเล่าช่วงที่หนึ่งสนับสนุนโดย น้ำยาปรับผ้านุ่มสูตรเข้มข้นเดอะปารีบายไฮคลาส
บอกเก้าเล่าสิบ
เชนไดร้ท์
เรื่องบันเทิง เรื่องการเรื่องงาน
สำหรับการมาพุทธคยาครั้งนี้นอกจากมดดำจะได้มากราบสักการะมหาเจดีย์พุทธคยาร่วมทอดผ้าป่ามหากุศลเพื่อสร้างถนนเข้าสมุจลินแล้วเรายังร่วมประกอบพิธีถวายไม้ค้ำกิ่งต้นพระศรีมหาโพธิ์แล้วมดดำยังมีโอกาสสนทนาธรรมกับพระเทพโพธิวิเทศเจ้าอาวาสวัดไทยพุทธคยาหัวหน้าพระธรรมทูตสายประเทศ India เนปาลครับเกี่ยวกับข้อสงสัยหลายๆสิ่งทางพุทธศาสนาเราลองไปสนทนาธรรมกันฮะ กราบนมัสการพระคุณเจ้าครับ อย่างแรกเลยอยากจะถามพระคุณเจ้าว่า สี่สังเวชที่ชาวพุทธรู้จักกันเนี่ยครับมีความสำคัญกับพุทธศาสนิกชนยังไงฮะ
สี่สังเวชเนี่ยเป็นมรดก ที่ล้ำค่าที่พระเจ้าทรงฝากไว้ให้พวกเราผู้เสมอหนึ่ง ผู้สืบทอด มรดก ในระดับบุคคลเหล่านี้คือ กุลบุตรก็คือ ลูกหญิงลูกชายของพระศาสดาเมื่อพระองค์จะนิพพานจากพวกเราไปก็ฝากว่า พ่อมีสมบัติสี่ชิ้นก็คือที่พ่อประสูติ ที่ตรัสรู้ที่แสดงปฐมเทศนาและนิพพาน สี่แห่งนี้นะลูก พ่อสิ้นชีวิตไปแล้ว เราสามารถจะมาเจอกันได้ มาเจอพ่อได้ง่ายที่สุด
อืม
พ่อจะฝากธรรมะไว้นะลูกนะ ที่เป็นคำสั่งสอนแก่ที่ทั้งสี่แห่งเนี่ย ให้ลูกมาเจริญก็คือมาท่องสวดมนต์ แล้วก็มาเจริญธรรม นอกจากสังเวชสถานแล้ว ให้เข้าถึงสังเวชนียธรรมสี่อย่าง นั้นสมบัติสี่อย่างนี้ลูกมาเถอะ มารับไป
อย่างวันนี้เราอยู่ที่พุทธคยา
ฮะ
นะครับ เมืองกายาแห่งนี้เป็นที่ที่ตรัสรู้ของพระ
ใช่
พระสัมมาสัมพุทธเจ้า
ใช่
ตอนเป็นพุทธะ
ใช่
จริงๆแล้ว ได้ถูกทำลายไปหลายต่อหลายครั้งนะฮะ
ใช่
แต่ทำไมก็ยังเป็นที่ศูนย์รวมจิตใจของพุทธศาสนิกชนทั่วโลก
เจริญพร
ตรงนี้มันเป็นปริศนาธรรมยังไงบ้างครับพระคุณเจ้าฮะ
อืม สิ่งที่คนทั้งหลายทำลายนั่นคือวัตถุภายนอก เป็นวัตถุภายนอกแต่สิ่งที่เป็น พุทธะจริงๆคือธรรมะนะ เป็นสิ่งที่เราเรียนรู้ได้เช่นต้นโพเนี่ย เป็นต้นไม้ที่เกิดพร้อมพุทธเจ้า เป็นสหาชาติเป็นเพื่อนเพื่อนแท้ เมื่อวันที่พระเจ้ามาตรัสรู้ พญามารมาคอย ไม่มีใครมาช่วยพระพุทธเจ้าเลยหรอกเทวดาทั้งหลายก็หนี เหลือแต่ต้นโพต้นเดียว เนี่ยยิ่งเวลาพญามารผจญกับพระพุทธเจ้าเนี่ย ใบโพเนี่ยคอยรับหอกคอยรับดาบ คอยรับสิ่งต่างๆไว้ห่อหุ้มพระพุทธเจ้าไว้ตลอดเวลา ให้เกิดสันติพระเจ้าจึงได้ตรัสรู้ เมื่อตรัสรู้แล้วเนี่ย พระองค์ก็ฝากต้นโพเอาไว้ว่าต้นโพนะ ขอให้ท่านประกาศศาสนาอยู่ที่นี่ เราจะออกไปประกาศศาสนาในที่อื่นก็ฝากเอาไว้ แม้พระองค์นิพพานไปแล้วเนี่ยคนก็คอยมาทำลาย เอายาพิษมาใส่ไล่ต้นโพหนีต้นโพก็ไม่หนี ห้าร้อยกว่าปีเอาไฟมาไล่มาเผา เอาฟางมามัดใส่ตามกิ่งก้านต้นโพเผาไล่ต้นโพหนีต้นโพก็ไม่หนีเพราะรับปากพระเจ้าไว้แล้ว
อืม
นั้นต้นโพนี่เป็นสัญลักษณ์ของมิตรแท้ นะรักจริงไม่ทิ้งกัน
หลังจากที่พระพุทธเจ้าทรงตรัสรู้ใต้ต้นพระศรีมหาโพธิ์จะมีเจ็ดแห่งครับที่พระพุทธเจ้าทรงเสด็จไปเสวยวิมุตติสุข
ใช่
อะไรคือการเสวยวิมุตติสุขครับพระคุณเจ้า
การเสวยวิมุตติสุขเนี่ยเราเรียกกันตามศัพท์พวกเราก็คือ พระองค์ทรงทรมานร่างกายมาหกปีหลุดอกข้าว แล้วตั้งใจปรารถนาทำทุกอย่าง เพื่อที่ได้บรรลุเป็นพระสัมมาสัมโพธิญาณ นะทำทุกอย่างเพื่อได้บรรลุเป็นพระสัมมาสัมโพธิญาณเนี่ยแต่พอถึงได้สิ่งที่ตนเองประสงค์แล้ว นะ ก็ ทรงหาที่สงบเพื่อที่จะหาที่พัก พักจิตการที่พระองค์พักเนี่ยไม่ได้พักธรรมดานะ เป็นการเตรียมความพร้อมจะทำหน้าที่พระพุทธเจ้า
อืม
คือหน้าที่สอน พระพุทธเจ้าเราเนี่ยถ้าพูดตามภาษาเราคือให้เกียรติ ให้เกียรติลูกศิษย์ที่จะฟังคำสอน พระองค์ต้องเตรียมความพร้อมก่อน เพราะคำสอนของพระองค์นี้มี แปดหมื่นสี่พัน พระธรรมขันธ์มากมายเหลือเกิน ต้องจัดเป็นเซต นะ
จัดวางจัดระบบ
จับวางระบบเตรียมความพร้อมโดยเฉพาะยิ่งคำสอนเซตแรกเนี่ยชุดแรกเนี่ย
ฮะ
จะสอนปัญจวัคคีย์ทั้งห้าซึ่งมันเคยเคยอยู่ด้วยกัน แล้วก็ไปแสดงตนเป็นศัตรูกับพระพุทธเจ้าทางความคิดไปอยู่ที่อื่นเสีย พระองค์จึงมาวางคำสอนก่อนตั้งแต่เริ่มแรกอยู่สัปดาห์ที่ต้นพระศรีมหาโพธิ์ ทรงเรียงลำดับคำสอนว่าคำสอนของเราทั้งหมดที่ได้มาทั้งหมดการตรัสรู้เนี่ย นะ มีอะไรบ้างอะไรบ้างเรียงกันมาเสร็จ แล้วพระองค์ก็ประทับนั่งอยู่เจ็ดวัน
ใครบอกคุณเก้าเราจะเล่าให้สิบใครบอกคุณเก้าเราจะเล่าให้สิบ